พอเรื่องแรกก่อนเรื่องที่ลับๆก่อนเรื่องแรกก็คือเซิร์ฟใหม่หลังจากการอัปเดต Together We ROX นะครับ หรือชื่อเซิร์ฟย่อยก็คือ Half Anniversary เซิร์ฟหกเดือนหรือครึ่งปีนั่นเอง ผมสร้างตัวเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าได้ ก็เล่นได้แล้วครับ Novice เรียบร้อย T-Ticc พร้อมนะครับ เป็น Novice Level หนึ่งเหลืองนะครับ ก็เลเวลยี่สิบ กว่า สามสิบ กันไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟใหม่ เปิดแบบลับๆก่อนอันดับแรก พอเปิดแบบลับๆเนี่ย คนรู้มันไม่เยอะ ไม่ได้แพนกันเยอะๆ ไม่ได้มีสตรีมเมอร์มา ไม่ได้มีอินฟลูเอนเซอร์มา มันจะเป็นคนบ้านๆ คนทั่วๆไปมาตัวตามต้องมีอยู่แล้วครับ เป็นธรรมดา แต่อันเนี้ยก็คือเรื่องแรกเลยคือตลาดกลาง ตลาดย่อย เป็นตลาดเดียวกัน ก็คือตลาดเดียวอะเนี่ยผมว่าแล้วไต้หวันที่ผมเคยเปิดเซิร์ฟไต้หวันอะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูไต้หวันที่ผมบอกว่าเซิร์ฟไม่คล้ายๆกันเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลยเห็นปะหลักการเปิดเซิร์ฟตอนแรกหลายเซิร์ฟเห็นไหมมีหลายเซิร์ฟย่อยเจ็ดเซิร์ฟย่อยเนี่ยคือเซิร์ฟเก่าเขาแล้วนี่ก็น่าจะเกิดจากการรวมกันนะดูทรงแล้วแดงๆสองเซิร์ฟนี้ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็แปดเซิร์ฟอันนี้เหลือสี่เซิร์ฟก็คือ Deviling Angeling และไอเนี้ยเริ่มมาหนึ่ง หนึ่งแล้วที่ผมเคยพูดไงว่ามันน่าจะคล้ายๆกับไต้หวันแล้วเนี่ยการเปิดเซิร์ฟเวอร์ของเกมเนี้ยย่อยกับใหญ่อะมีแค่เซิร์ฟเดียวแล้วเปิดแบบลับๆผมบอกเลย หลังหักหลังเดาะเรียกว่าหลังเคล็ดใครไปเล่น Dark Lord ผมบอกแล้วใช่ไหมนะครับมีเซิร์ฟเปิดใหม่เป็นเอกเทศเซิร์ฟแยก ข้อดีเห็นเห็นชัดกว่าเซิร์ฟ Dark Lord เป็นไหนๆถูกไหมแถม slime ไม่มีด้วยเซิร์ฟนี้ไม่มี slime ไม่มีริมูรุการตลาดคาวิตี้นะครับยังไม่เข็ดกันอีกเหรอรู้หรือยังคาวิตี้โหดขนาดไหน แค่เขารวมเซิร์ฟโอดินวาฮาร่ากับ Royal Instrument บวกกับเปิดเซิร์ฟย่อยในโอดินรวมเสร็จเปิดอีกเนี่ยแค่นี้มันก็ไม่น่าเล่นแล้ว มันมีกลิ่น พอเขาไปรวมในโอดินอีก Royal Instrument กับวาฮาร่าก็ชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่แล้วไม่ได้รวมเพราะคนน้อยแล้วอ่ะมันรวมเพราะอะไรมันรวมเพราะเม็ดเงินในเซิร์ฟนั้นหรือเปล่าไงเพราะว่า Royal Instrument กับวาฮาร่าถามว่าเป็นเซิร์ฟที่คนน้อยที่สุดหรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่ Dark Lord ประโคมแรงมากผิดกับเซิร์ฟนี้มาแบบเงียบๆมาแบบลับๆเซิร์ฟใหม่น่าไปเล่นไหมก็น่าเล่นทุกเซิร์ฟแล้วตอนนี้เพราะมันเป็นเซิร์ฟใหม่อันดับแรกคุณเลเวลทันโลกอยู่แล้วแต่ถามว่าผมจะไปเล่นไหมผมไม่เล่นนะครับเล่นหลายตัวแล้วตอนนี้ถ้าแนะนำสำหรับคนที่จะมาเล่นใหม่ก็ต้องเซิร์ฟนี้แหละนะครับดีที่สุดอีกเรื่องนึงถ้าผมจะเลือกจะเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยผมจะไปเล่นไต้หวันอันนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูอันแรกก่อนได้หินอันใหม่มาหินสีแดงนี่หินอันเนี้ยคือมันยังไม่เข้ามันเอาไว้ลงดันระดับยากยากกว่า เอส อี เอ ยังไม่มีดันม่วงอ่าไอ้ส่วนพ่อค้าโลกันเนี่ยถ้าเราเป็นเซิร์ฟ เอส อี เอ อ่ะคุยไปเนี่ยมันจะไม่มีอะไรใช่ปะเนี่ยมันจะลงฮิลได้หมดม่วงอ่ะซึ่งของเรา SEA น่าจะยังไม่มี เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนะ ว่ามัน copy paste ไต้หวัน บ้านกิว ไปที่กิว จี วี จี กิววอ กดนำทาง ไม่ไป บ้านที่ไม่ไปมีทั้งหมด สาม หลังด้วยกัน หนึ่ง Century Academy สอง พีระมิด สาม Sunken Ship บ้าน bug ไม่มี warp นี่คือ ลับๆ อีกเรื่องหนึ่ง guild war วันนี้ด้วย คืนนี้ guild war ใช่ไหม จี เอ็ม ดูช่องผมอยู่แน่นอน เตรียมตัวเลยนะ มาลิไปแก้ซะนะ ไม่งั้นเละแน่ อ่ะ แล้วผมจะพาไปดูไต้หวันอีกทีหนึ่งเทียบกันทำไมผมถึงบอกว่ามัน copy paste ไต้หวัน มันจริงๆ อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้ว่ามันคือ copy paste ไต้หวัน นี่ ไปดูไต้หวัน ไต้หวันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ อ่า อ่า เห็นไหม ไต้หวันมีแค่บ้านหลัก คืออิสลูด พายอน กิฟเฟน มอลล็อก แล้วก็อัลเบอร์ตา ส่วน Sunken Ship เอ่อ Academy หรือพีระมิดเนี่ยไม่มีแค่ใน SEA เขาเข้ามาเฉยเรียกว่าลับๆดีกว่า เรียกว่าไอมันมี bug กับลับๆอ่ะเออเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว ลับกับ bug เรียกว่าบับบับแล้วกันครับเชฟ เรียกว่าบับเหรอ บับบับ <laughs> bug กับลับ รวมกันเรียกว่าบลับลับร้อยชั้นก็ปรับตามไต้หวัน โอ้โห ร้อยชั้นผมคงลงใน stream ไม่ได้ว่ะ มี dropper ตอนร้อยสามสิบสุ่มบอสใช่ไหมเรียบร้อยร้อยชั้นร้อยชั้น ใครยังไม่ลง ซวยโหสารพัดเลยว่ะ Wizard ใครเล่น Wizard บ้างไหนไหนมา confirm กันหน่อยดิ Chain Lightning เป็นยังไงเห็นมีคนพูดอยู่เหมือนกัน โดนปรับ โดนฮิตเดียวใช่ไหมอ่าเจอละหนูรัดอ่าให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ดูสิ สี่หมื่นเจ็ด น้ำตาไหล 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 คุณดู น้ำตาไหล หนึ่ง hit Wizard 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 ปกติมันต้องเป็นยังไงอะ ปกติสามฮิต ปกติสามฮิตเหรอ สงสาร Wizard ชิบเป่งเลยวะอาชีพลูกเมียน้อยโคตรๆสามครั้งใช่ไหม Wizard มันต้องสามครั้ง อันนี้ครั้งเดียว Wizard โดน nerf แบบแล้วปะแล้ว damage มันแรงขึ้นปะ เท่าเดิมใช่ไหม nerf hit อะไรเขาบอกมอนหลายๆตัว ก็ทีเดียวอยู่ดี อ๋อ อาชีพเพิ่มใช่ไหม อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง แต่รู้ไหมว่าลันกะสไนขี่ได้นะ เดี๋ยวพอเป็น ranger มาเอาลันกะขี่ยิงธนูได้นะ เคยบอกเหตุผลไปแล้วนะว่าทำไม เรื่องออดีบาลันมีอะไรเหรอ อ่ะ ไปเรื่องที่สี่บายลับๆกี่เรื่องแล้ววะเนี่ย ผมว่าไม่ได้ไม่น่าจะใช่เรื่องที่สี่แล้ว เห็นอะไรไหม ด้านซ้ายมือไอออดีบาลันเนี่ยรู้ไหมจริงๆมันอยู่ไหนออดีบาลันปกติมันจะอยู่ตรงนี้นี่ตรงยอเนีย waterfall map โยเนียมันเดินไกลใช่ป่ะใช่ไหมเวลาเราจะมาตีมิดเทสเราออกจากพอนเทล่ามันจะต้องผ่าน map เวสเกตแต่อนาคตเนี่ยมันจะมี map ออดีบาลันมันจะโผล่ตรงนี้ลงมาปุ๊บมันจะเป็นโยเนียเลยฉะนั้นเวลาเราอยู่ map โยเนียเนี่ยมันเลยขึ้นออดีบาลันอันนี้คือเรื่องที่ห้าแล้วปะไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวมาสรุปเรียบเรียงกันผมว่า notepad เลยเรื่องที่แปดเป็นเรื่องที่เรายังไม่รู้แล้วกันนะกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยมาเมื่อไหร่ไปดูในเว็บนะ คือสองทางนะหนึ่ง ยี่สิบสอง สอง ยี่สิบสามไปดูเลยนะผมพูดไปแล้วว่าเรื่องกิจกรรมคริสต์มาสนะครับเรื่องที่เก้า ฝนตก ไม่มี cooldown ใช่ไหม เอ็น พี ซี พ่อค้าโลกันเหรอพ่อค้าโลกันเป็นแผนอนาคตสำหรับดันระดับยากแต่ต่านในดันแล้วออกมาอุ้ยพังต้องซ่อมที่พ่อพ่อค้าโลกันจริงด้วยข้อที่เก้า พ่อค้าโลกันซึ่งคุยแล้วยังไม่มีอะไรนะยังไม่ได้เห็นปะแต่อนาคตนู่นเลยระดับม่วงอ่ะที่ใช้หินแดงอ่ะอันนั้นแหละคือตัวนี้เกี่ยวกับตัวนี้ตลาดกลางมีการปรับนะอ่านจากข้อนี้อ่านผมบอกว่าทำไมผมถึง test ตลาดกลางด้วยนี่นี่นี่ปรับปรุงปรับปรุงวิธีการจับคู่ของออเดอร์ซื้อและออเดอร์ขายในตลาดกลางแล้วเขาปรับปรุงอะไร นะไม่สงสัยกันเหรอแล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไง อ่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงเออก็จบไปแล้วกันมาลินะอ่าสุดท้ายเราก็ต้องมาหากันเองอ้างอิงจากสมาชิกของเราคุณต้อมแกลองซื้อของตัวเด็กซื้อของตัวหลักตอนที่ของตัวหลักจะหมดเวลานะครับปกติแล้วถ้าของตัวหลักจะหมดเวลาเราดึงปุ๊บมันก็ต้องได้ของตัวหลักถูกไหมของของเราตามคิวแต่สิ่งที่คุณต้อมได้ครับอันนี้คือต้องยืมลูกคุณต้อมมานะจะได้เห็นภาพนะครับเรื่องตลาดกลางนะ สิ่งที่คุณต้อมได้ก็คือแกดึงของเนี่ยดึงอาหาร fish stew เนี่ยนะครับ แกดึงไปเนี่ย คือมันไม่ใช่คนเดียวกันดึงทีละชิ้นทั้งหมดสี่ชิ้นคือถ้าโอเคมันถึงคิวของคุณเฟดดี้เอ็ก ชิ้นต่อไปมันก็ต้องเป็นเฟดดี้เอ็กชิ้นต่อไปก็ต้องเป็นเฟดดี้เอ็กถูกไหมจนกว่าเฟดดี้เอ็กจะหมด แล้วถึงจะเป็นคิวของคุณต้อมตามหลักปกติที่มันเคยจะเป็นแต่ตอนนี้คุณต้อมแกไป test มานะครับในตลาดกลางเนี่ยดึงปุ๊บ เฟดดี้เอ็ก เป็นคุณต้อมเฟดดี้เอ็กแล้วก็คุณต้อม สลับกัน ฉะนั้น แปลว่า มันไม่ run คิวแล้วใช่ครับการตัวเด็กดึงของก็ปรับแบบลับๆไงนะเรื่องนี้ผมบอกเลยสำคัญสำคัญมากนะมันไม่เกี่ยวกับว่าดึงตัวเด็กตัวเด็กดึงอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับว่าโดนรัดคิวด้วยอย่างเงี้ยออเดอร์มันไม่เป็นไปตามกาลเวลาแล้วไงที่เราขายไม่ได้อะ เป็นเพราะคนไม่ดึง หรือเป็นเพราะโดนรัดคิวไงเข้าใจป่ะที่มีการจับคู่ออเดอร์แบบ หลังไปหน้าล่าไปหลังหรือมั่วๆ random อ่ะไม่มีนะบนสากลโลกเลยอ่ะ ฉะนั้นผมเลยมองว่ามันไม่น่าจะใช่ข้อดีเท่าไหร่นะก็เอาความเป็นจริงเลย เพื่อนๆวางขายหุ้นหรือจะซื้อหุ้นน่ะ มันก็จะต้อง matching กับคนที่ขายหุ้นมาก่อนถูกไหมสมมุติเราขายราคาที่ ยี่สิบห้า บาทร้อยหุ้น อีกคนนึงมาขายหลังเรา ยี่สิบห้า บาทร้อยหุ้นตามมา เวลาเราจะซื้อ ยี่สิบห้า บาทร้อยหุ้นน่ะ มันก็ต้องไป match กับคนที่ขายก่อนถูกไหมมันคงไม่ไป match คนข้างหลังอ่ะเอออย่างงี้คนจะตั้งก่อนตั้งหลังมันก็ไม่มีความหมายอะดินี่คือชีวิตจริงนะ ในตลาดหลักทรัพย์เวลา matching order เนี่ยเขาก็จะต้อง match กับคนที่ซื้อขายเนี่ยขายก่อนไปก่อนดูสุ่มยังไงบ้าง หลักการการสุ่มของเขานะครับ เรื่องโค้ดต้องไปดูอะดูแค่ common sense ก็ได้ มีใครต่อคิวซื้อข้าวแล้วโดนแซงคิวแล้วเราโอเคกับเขามั้งอะเฮ้ยฝนตกว่ะเฮ้ยฝนตกพอดี เดี๋ยว test ให้เลย มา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  test เรื่องเก็บเกี่ยวหน่อยอู้พอดีเลยเฮ้ยเกมเหมือนรู้ ว่าอยากให้ผม test เฮ้ยเหมือนจะไม่มี cooldown จริงว่ะเอ้ยเหมือนจะไม่มี cooldown จริง เออ เจอตอนจบ stream ไหมเจอตั้งแต่ต้นจนจบเลยจริงครับ ไม่ต้องอะไรเอ่ยแล้ว ใช่ครับปกติมันต้องต้องมี cooldown สามวิมาจะหมดทุกเรื่องวันนี้แล้วนะครับทวนหน่อยทวนหน่อยมีเรื่องอะไรที่ลับๆบ้างหนึ่งเซิร์ฟใหม่เปิดแบบลับๆนะฮะสรุปให้เทียบกับการเปิดเซิร์ฟแบบไต้หวันเหมือนกันเปี๊ยบนะ หินแดงนะครับ หินแดงเอาไว้ลงดันม่วงนะครับ แล้วก็ไว้ซ่อมของ เอ็น พี ซี พ่อค้าโลกัน map ลงดันนะ จากการลงดันม่วงแล้วตาย บ้านกิวก็คือตัวบ้านที่มันเป็นพีระมิดนะครับ แล้วก็ Sunken Ship แล้วก็ไอ้แบบอิสลูดนะครับที่ลงดันนะ warp ไม่มีไม่มี warp ไปนะครับสี่นะครับร้อยชั้น แล้วก็อันที่ห้า Chain Lightning Wizard โดน nerf ข้อที่หกออดีบาลัน ข้อที่เจ็ด Ranger ขี่รันกาได้เผื่อใครยังไม่รู้ อันนี้บอกไว้เฉยๆเพื่อว่ามีเพื่อนๆพูดเรื่องสัตว์ขี่มาในตรงนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเออมันเพิ่ม sniper บาดคาวมาใช่ไหม แต่ทำไมไรรันกะมันไม่เพิ่มคำว่า sniper มาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะไอ้ Ranger มันขี่รันกะตีได้ ข้อที่ แปด ครับ กิจกรรมคริสต์มาสมาเมื่อไหร่ อันนี้ยังไม่มีใครทราบ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ไม่รู้ แต่ผมว่าน่าจะมาวันที่ ยี่สิบสาม พ่อค้าโลกันก็คือพ่อค้า เอ็น พี ซี ที่ผมเคยพาไปดูแล้ว ตลาดกลางนะครับก็เรื่องจับคู่ออเดอร์นะ random จับนะครับสมุดคู่มือมีคลาสสามกับเลเวลร้อยแล้วนะครับเก็บเกี่ยวฝนตกไม่มี cooldown ข้อที่ สิบสองโอ้โห ครบจัดรีวิวกิจกรรมเรียบร้อย วันนี้สาระเน้นๆ ครบถ้วนกระบวนความ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วย Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม